เกือบร่วง FC ดู <laughs> นี่เป็นกากน้ำปลาเนาะเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อแบบนี้เนาะเนี่ยนะครับซูมไว้พร้อมนะครับ ก็ ไหมนะครับก็คือ ผมจะถ่ายเห็นเรื่อยๆนะครับทั้ง short ทั้งวิดีโอเนาะ เนี่ยโดดต้มแต้มต้มแต้มเต็มไปหมดเลยนะครับสัก100ได้ไหมเดี๋ยวจะดูนะครับว่าได้จะประมาณ100ได้ไหมนะครับคือ เขาเริ่มกินอาหารแล้วนะครับเริ่มเข้ามากินเยอะนะ FC นะครับประมาณถ้วยน้ำพริกหนึ่งอะนะครับเนี่ย เนาะ เนี่ย มีปูตัวเดียวนะครับอันนี้อาหาร มีทั้งเบอร์ 4S ด้วยนะครับเนี่ยอันใหญ่ๆใน 4S แล้วก็เบอร์ 1แล้วก็เบอร์ 2ปนกันนะครับเนี่ย FC ดูกุ้งนี่ เนาะ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ย FC ดูเนาะ บ่อลุงเนี่ยกินนะครับเพราะว่า FC ดูกุ้งขาวมันเข้านี่เนาะอันนี้เป็นๆเนาะนะครับเนี่ย กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านอ่ะก็ผมยังไม่ได้ไปวิทน้ำ เฮียเล็กเป๋นะครับก็ยังอยู่ที่กระต๊อบก็ยังให้อาหารกุ้งอยู่ก็วันนี้มา จะไปตักกากน้ำปลานะครับให้กุ้งกินนะครับให้กุ้งกินเนาะที่เศษอาหารจากกากน้ำปลาเหลือเนี่ยมันก็จะเป็นแพลงก์ตอน ลอยที่ผมวิทออกเนาะก็ จะไปตักให้กุ้งเล็กกินนะครับ FC ท่านนะกุ้งที่ปล่อยไว้กุ้งขาว 40,000 กุ้งกำ 50,000 เนาะ เหมือนอาหารจะไม่พอให้กุ้ง ก้ามกรามกินหรือว่ากุ้งขาวกินนะครับก็เลยจะตักเศษกากน้ำปลาที่อยู่2บ่อเนี่ย นะครับเอาบ่อหน้ากระต๊อบก่อนเนาะด้านหลังผมเป็นท่อสูบน้ำนะครับยังไม่ได้ไปวิทน้ำนะครับแต่ว่าวันนี้จะ มาตักกากน้ำปลาไปให้กุ้งกินก่อนเนาะนะครับก็ ท่อสูบน้ำผมก็ยังอยู่จอดที่หน้ากระต๊อบเหมือนเดิมนะครับนี่ ด้านนี้เป็นกระต๊อบผมอยู่นะครับ อ่ะหมุนรอบตัวมานี่เป็นซุ้มต้นแก้วมังกรนะครับก็ จะ วันนี้ให้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเวลา 11 โมงเกือบเที่ยงแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ผมจะลง short ประมาณเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงเนาะ short 1 นาทีนะครับเพราะว่า เหมือน AI เขาจะส่งคลิปเนี่ยดีกว่าตอนปล่อยทุกๆเวลาที่ทั้งวันเนาะทั้งวันเนี่ยดูแล้วผมลองมาหมดแล้วเนาะ ครับเที่ยงจะมีคนดู short เยอะกว่านะครับก็มาดูกันน้ำปลาที่ผมจะตักกันเลยนะครับ เนี่ยหมาผมไปรอแล้วไอ้กระปุกกับไอ้มดแดงเนี่ย เขาไปรอแล้วนะครับพอผมขยับตัวปุ๊บเขาก็ออกตัวมารอเนาะ ก็ เตรียมซาเล้งเรียบร้อยนะครับผมจะ ให้วันละเท่านี้นะ FC เนาะเนี่ยสัก 3-4 กระบะเนี่ยแน่นๆพูนๆเต็มๆหน่อยเนาะ ไอ้กระบะที่ผมใส่น้ำมันเครื่องใส่เครื่องมือบ้างเนาะเวลาตอนทำรถนะครับกับรถไอ้3ล้อพ่วงข้างแบบนี้ FC เนาะ นะครับ นี่ท่อยังอยู่เหมือนเดิมก็ จะตักเนี่ยนะครับเนี่ยเนาะให้กุ้งกินก่อนครับแต่ว่าจะให้ไม่เยอะนะครับเพราะเยอะแล้วมันเป็นแพลงก์ตอนเนาะเนี่ยอันนี้บ่อแพลงก์ตอนยังน้อยนะครับมันกระจางไปบ้างเนาะแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วมัน ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีแพลงก์ตอนเนาะแต่น้ำมันไม่ยอมเขียวนะครับชุดนี้นะครับน้ำมันขาวนะผมได้กากน้ำปลามาช้านะครับ จะไม่เยอะเนาะอันนี้จะเอาไม่เยอะนะครับ เยอะแล้วมันเป็นแพลงก์ตอนนะ FC เนาะ เยอะแล้วมันเป็นแพลงก์ตอนนะครับ สัก5-6 จ๋าพอ ครับเอาอีกสัก หน่อย เศษปลาเล็กๆนะ FC ทุกท่านนะครับเศษปลาเล็กๆอย่างเดี๋ยวหยิบให้ดูเนาะ อย่างเงี้ย เห็นไหม FC เห็นไหมเดี๋ยวดูก่อนเนาะ อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เศษปลาเงี้ยเนาะให้กุ้งขาวเขากินแล้วกำกามเขาจับแทะกินนะครับ หลังลูกปาล์มนะหล่นน้ำเขายังแทะกินเลยนะครับลูกปาล์มเนาะ ก็เนี่ยครับจะเอาเศษปลาอย่างเงี้ย ให้กุ้งขาวกับกำกามกินนะครับแต่ว่า ผมถอยอาหารลงมานะ อาหารกระสอบละ โปรตีน35นะครับ830โปรตีน35นะครับ แล้วก็ ผมถอยแล้วก็ให้พวกกากน้ำปลาเหล่านี้ให้เขากินไป ถึงจะมีกำไรนะ FC นะครับถึงจะมีกำไร เมื่อก่อนให้มากลงทุนมากนะครับแต่ว่ากำไรมันน้อยเดี๋ยวต่อไปผมจะตัก เดี๋ยวตักใส่ถังนี้เลยนะครับใส่ถังท้ายรถเลย ค่อยๆใส่ไปนะครับผมจะไม่ใส่เยอะนะ FC ทุกท่านนะครับ ผมจะไม่ใส่เยอะเพราะว่า ใส่เยอะเดี๋ยวกุ้งเกาะข้างนะครับ แล้วก็จะทำให้กุ้งเกาะข้างกุ้งตายได้แต่ว่าไอ้กากน้ำปลานี่ ถ้าเราใส่ไม่มากจริงๆเนี่ยมันไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยๆ เอาวันละ 4-5 กระบะก็พอนะครับ มาดู กองที่2บ้างนะครับอันนี้บ่อลูกกลางนะครับ อันนี้บ่อลูกกลางนะครับ ก็ จะเหลือกองกากน้ำปลาอยู่พอสมควรอันนี้ผมค่อนข้างใส่เยอะใส่เยอะแล้วก็เป็นแพลงก์ตอนเนาะอาหารมันเหลือนะครับ 2 3 4โยนทั่วไปนะครับให้กุ้งขาวมากินมาจับกินนะครับ 5 6 7 8พอแล้วนะครับประมาณนี้ ต่อไปก็จะไปใส่ลูก ที่ ทำกำกามกับกุ้งขาวปนกันไว้เนาะไปเลยนะครับ ดูดิว่าจะติดไหม ต้องใช้น้ำมันล่อไหมนะครับเพราะว่าจอดแล้ว ไปได้ จะปล่อยตรงนี้นะครับ จะ ปล่อยบริเวณนี้แหละนะครับตรงนี้พอเคยให้อาหารประจำอยู่เนาะกองเก่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยก็เกือบร่วง FC ดู <laughs> นี่เป็นกากน้ำปลาเนาะเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อ แบบนี้เนาะเนี่ยนะครับซูมไว้พร้อมนะครับก็ ไปดูที่ ยอกันเลยเนาะว่า เข้าไหมนะครับก็คือ ผมจะถ่ายเห็นเรื่อยๆนะครับทั้งช็อตทั้งวิดีโอเนาะ เนี่ยนะครับก็คือกุ้งขาวกุ้งกำกามมันไม่เข้านะครับเพราะว่ากุ้งขาวมันเข้าเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าเขาจะเข้าไหม เนี่ยครับโดดต้มแต้มต้มแต้มเต็มไปหมดเลยนะครับสัก100ได้ไหมเดี๋ยวจะดูนะครับว่าได้จะประมาณ100ได้ไหมนะครับคือ เขาเริ่มกินอาหารแล้วนะครับเริ่มเข้ามากินเยอะนะ FC นะครับประมาณถ้วยน้ำพริกหนึ่งอะนะครับเนี่ย เนาะ เนี่ย มีปูตัวเดียวนะครับอันนี้อาหาร มีทั้งเบอร์ 4S ด้วยนะครับเนี่ยอันใหญ่ๆใน 4S แล้วก็เบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 2 ปนกันนะครับเนี่ย FC ดูกุ้งนี่ เนาะ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ย FC ดูเนาะ คือเนี่ยผมจะเอามาให้บ่อลูกเนี้ยกินนะครับ กากน้ำปลานะครับเนี่ยลูกเนี้ยจะมาให้กุ้งลูกเนี้ยกินบ่อลูกเนี้ยกินนะครับเพราะว่า FC ดูกุ้งขาวมันเข้านี่เนาะอันนี้เป็นๆเนาะนะครับเนี่ย กุ้งขาว อ่ะเดี๋ยวจะเอาลงน้ำไป อันนี้ไอ้ปู กระโดดปึ้งปังปึ้งปัง เนี่ยเข้ามาประมาณ100ได้นะครับประมาณนี้เนาะ FC เนี่ยนะครับ น่าจะ100ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาลงน้ำไปเขา ตัวเขานิ่มนะครับมันยังกุ้งมันยังไม่แข็งแรงดีนะครับ ร้อนเอาลงน้ำก่อน เห็นไหมครับเนี่ยเนาะมันเหมือนกับอาหารจะไม่พอกินนะครับ FC นะครับทุกท่านนะครับ พอกุ้งขาวเนี่ยมันกินอาหารเยอะกินอาหารเร็วกินอาหารเร็วมากนะครับก้ามกรามจับกินไม่ทันนะครับก็เลย ต้องเอากากน้ำปลาเนี่ยมาให้มันกินนะครับ ล้างมือก่อนเนาะ เดี๋ยวต่อไปผมจะต้องย้ายไอเนี่ยแท่นไอเนี่ยไปทางนู้นนะครับเพื่อไปตีน้ำตอนเช้าเนาะเนี่ย ไอคูโบต้าที่ตีเสริมเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องย้าย ไอ5-6 ใบเนี่ยไปทางนู้นเนาะนะครับไปให้ดูให้อาหารกันเลยเนาะ สาดอาหารทีละกระบะเนาะ ค่อยๆ สาดไปทีละกระบะนะครับ ให้กุ้งขาวกินนะ นะครับ เป่าเล็กน้อยแล้วก็ยกสาดได้ ให้ กุ้งขาวเขามาจับกินนะครับ เห็นแล้ว เดี๋ยวเราสาดดูว่ามันจะติด กระบะไหม เอาได้ สอง ก็จะให้กินแบบนี้เนาะนะครับ นี่นะครับถึงจะลดอาหารได้นะ FC ทุกท่านนะครับถึงจะลดอาหารได้จริงๆเนาะเพราะว่า เดี๋ยวกุ้งขาวมันไม่พอกินนะครับก้ามกรามก็อาจจะจับกินไม่ทันด้วยเนาะ น้ำไป นี่นะครับการลดอาหารผมจะทำแบบนี้ จากเคยใส่ กากน้ำปลาเนี่ยเนาะใส่โคนต้นไม้นะครับก็เอาแบ่งมาให้กุ้งขาวกินนะครับ เดี๋ยวใส่ต้นไม้นี่ค่อยสั่งงวดต่อไปเนาะ ก็ เอาให้กุ้งขาวเขา จับกินไปก่อน เรียบร้อย ก็ ให้เขามีอะไรกินเสริมบ้างนะ FC นะครับเพราะว่า เราต้องการลดต้นทุนอาหารนะครับ ลดต้นทุนอาหารลงมาผมจะทำแบบนี้นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อย การที่แบบเอาชดเชยนะครับลดอาหารลงมาแล้วก็ประหยัดต้นทุนเนาะ ชดเชยโดยการให้กากน้ำปลานะครับซีด้านหลังผมเป็นกากน้ำปลานะเนี่ยนะครับด้านหลังผมนะครับ ก็คือ ต้องทำแบบนี้นะ FC นะถึงจะลดค่าใช้จ่ายได้จริงนะครับถึงจะลดอาหารได้จริงนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันหว่านแต่อาหารไปเนี่ยนะครับอาหารต้นทุนมันแพงนะครับคือกระสอบหนึ่งเนี่ย830 บาทนะครับโปรตีน35นะครับบางยี่ห้อก็930นะครับ อย่างที่ผมใช้อยู่นี่830โปรตีน35นี่ก็ จะลดด้วยการให้กากน้ำปลาด้านหลังผมเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างด้านหลังผมเนี่ยนะครับกองกากน้ำปลากองนี้เนาะเนี่ยกองนี้นะครับ ก็กากน้ำปลาก็ไม่ได้ถูกนะครับพี่ทุกท่านนะครับมาโดยราคา4ตันนะครับ4ตันกว่า4ตัน5 4ตัน2แล้วแต่นะครับอันนี้มาจากหนองปือเนาะกากน้ำปลาด้านหลังผมนี่แล้วก็ ในราคาที่ 3,300 บาทมันก็ไม่ถูกนะครับแต่ว่า มันให้แร่ธาตุในบ่อนะครับมันให้แร่ธาตุให้น้ำเค็มมันมีเกลืออยู่เนาะนะครับเนี่ยนะครับคือตรงเนี้ยสำคัญมากนะครับ ลดอาหารลงมาแล้วไม่พอนะครับเราต้องคิดตรงนี้ด้วยเนาะนี่คือการลดอาหารคือการ ประหยัดต้นทุนลงมาโดยการให้กากน้ำปลาเนาะแล้วก็4ตันเนี่ยมันได้ทั้ง2บ่อ3บ่อนะครับเราไปให้กุ้งเล็กอย่างเมื่อกี้นี่กินได้ด้วยนะครับก็นี่คือวิธีที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ